สวัสดีครับเพื่อนๆมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้เสียดายมากเลยทำไมมันหลุดบ่อยเหลือเกินนะ เรื่องเวลาเราไล่เรื่องดีๆจะต้องหลุดอยู่เรื่อยเลยนะผมพูดใหม่ครับงานที่รายได้สูงถึงแม้มีความรู้น้อยผมพูดใหม่นะงานที่มีรายได้สูงถึงแม้ความรู้น้อยแล้วก็บอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าคนที่ไม่มีสมาธิหรือ อดทนดูคลิปนะที่ผมอธิบายไม่ได้นะประมาณ10 นาทีเนี่ย ก็ไม่ต้องฟังนะฮะ <coughs> สำหรับคนที่อยากจะฟังเรื่องราวดีๆแล้วก็ยกตัวอย่างได้เนี่ยมาดูเลยนะฮะผมย้ำไว้แล้วนะครับ งานที่รายได้สูงถึงแม้ความรู้น้อยนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาใหม่นะฮะโอเคเข้ามาดูใหม่ <coughs> แต่แล้วฮะ ความรู้เนี่ยธรรมดาแล้วผมขอเกริ่นกันว่าความรู้เนี่ยนะฮะเรามีความรู้เยอะย่อมนะมีรายได้เยอะรายได้เยอะเท่ากับมีความรู้เยอะแต่ตอนนี้กลับกันฮะความรู้น้อยแต่รายได้เยอะมันคืออะไรเพื่อนๆลองคิดดูความรู้น้อยแต่รายได้เยอะมันคืออะไรนะฮะยกเว้นนะฮะยกเว้นคือความรู้น้อยแต่รายได้เยอะใครๆก็อยากเป็นนะใครก็สามารถหาได้แต่มันก็คือขุมทรัพย์ที่คนยังไม่เคยไปขุดหรือขุมทรัพย์ที่คนยังไม่รู้กันมันคืออะไรและมันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยและมันเกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นและเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสหรือ อังกฤษหรืออะไรต่างๆครับ <coughs> มันอยู่ที่กฎหมายครับประเทศไทยมีโอกาสที่จะนะฮะมีคนอยากเข้ามาร่วมคุย ในของผมคุณเขียนเข้ามานะถ้ามีโอกาสผมอยากจะชวนคุณเข้ามานะครับเขียนเข้ามานะฮะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเพราะอะไรครับอ่ะหนึ่งในนั้นคือเพื่อนๆจะตกใจนะครับในประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวมาคุยถึงประเทศไทยด้วยประเทศ <coughs> ญี่ปุ่นและฝรั่งเศสและอังกฤษนะฮะเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งมีรายได้เหมือนทนายญี่ปุ่นทนายฝรั่งเศสส่วนใหญ่จะมีรายได้ประมาณนะฮะ200,000 บาทนะก็คือ600,000 เยน 200,000 บาทนะ แล้วเป็นอาชีพอะไรอาชีพแยกแยะนะฮะตัวผู้ตัวเมีย ของลูกเจี๊ยบเอ้าแยกแค่นั้นเหรอแล้วทำไมอ่ะแต่นะฮะใช่ครับนี่คือเรื่องจริงถามว่าเพื่อนๆเราเอ้ยรายได้ดีเราก็ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นสิไปทำอาชีพเกี่ยวกับแยกแยะลูกเจี๊ยบว่าเป็นตัวนี้ตัวผู้หรือตัวนี้ตัวเมียนะไปทำงานที่อังกฤษสิไปทำงานที่ฝรั่งเศสสินะมีรายได้แบบว่า200,000 บาทต่อเดือนเอ้าทำไมไปไม่ได้แล้วทำไมไปได้ก็เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเขากำหนดประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสกำหนดไม่ให้คนต่างชาติมาทำงาน ใน <coughs> ประเทศของเขานะ งานที่ไม่มีความรู้นะเขาจะกำหนดงานของเขาเองกำหนดคนของเขาเองประเทศไทยเป็นไงครับประเทศไทยมาดูกันประเทศไทย ไม่ได้พูดว่าดีไม่ดีนะครับนั่นคือประเทศไทย นะถ้าเจ้านาย สามารถ <coughs> ออกวีซ่าให้กับ ชาวพม่าชาวอะไรก็แล้วแต่นะชาวประเทศลาวสามารถออกวีซ่าได้ก็มาทำงานแทนเกิดอะไรขึ้นครับทำให้คนขอบคุณมากที่แชร์ครับขอบคุณมากที่แชร์ครับขอบคุณมากที่ไลค์ครับทำให้คนไทยอยากทำงานดีๆเนี่ยตกงาน งานอีกอย่างหนึ่งคืองานที่เจ๋งๆของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วงานก็คือ 3K ญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร 3K คือคิตาไนเค็งแล้วก็คิซุยก็คืองานหนัก แล้วก็งานสกปรกแล้วก็งาน อันตราย3อย่างเนี่ยเป็นงานที่รายได้ดีในต่างประเทศครับ <coughs> โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะมีงานอะไรครับ งานที่สำคัญงานเก็บขยะรู้ไหมครับงานเก็บขยะเนี่ยนะฮะทำงานปีเดียวซื้อรถได้นะฮะเล็กซัสรู้จักเล็กซัสไหมเล็กซัสนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ผมจดไว้3 ล้านกว่าบาทใช่ไหม เดี๋ยวนะเล็กซัสเท่าไหร่นะ เล็กซัส 4.2 ล้านบาทแพงกว่าเบนซ์เล็กๆนะครับเบนซ์เล็กๆแค่ 1.9 ล้านเอง <coughs> นะบอกว่าคนที่ทำงานเก็บขยะนะฮะเก็บขยะเนี่ยนะจะได้เงินประมาณเดือนละ7ปีละ7 ล้านเยนก็คือประมาณเท่าไหร่เดือนละ7 ล้านเยนคือ7 ล้านหาร12 12 2 5 6 10 2 6 7 2ประมาณ12 6 6 แสนเยนประมาณ6 แสนเยนก็ประมาณ200,000 บาทนะเก็บขยะนะฮะ เก็บขยะก็นะฮะบอกว่าดีด้วยไม่ต้องมีความรู้ด้วยแล้วก็มีคนตกงานนะหมายถึงไม่ตกงานคือคนที่อยากหางานแต่หารัฐบาลหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะหาคนทำงานเก็บขยะไม่ได้ประเทศไทย <coughs> หาคนทำงานเก็บขยะได้ไหมผมถามเพื่อนประเทศไทยหาคนทำงานเก็บขยะได้หรือเปล่า หาได้หาไม่ได้ผมไม่รู้ นะแต่เกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณมีกฎหมายถ้าผมเป็นผู้นำของประเทศนะผมต้องคิดก่อนแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราให้คนต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยเกินไปก็เป็นข้อดีก็คือประเทศไทย ขาดแรงงานประเทศญี่ปุ่นถามว่าขาดแรงงานไหมและขาดแรงงานครับเพราะอะไรครับมีคนชราเยอะขาดแรงงานแต่ทำไมก็มาคิด balance กันว่า ให้คนต่างชาติมาทำงานในประเทศตัวเองคนไทยจะตกงานครับ ดีไม่ดีถ้าสมมติว่าให้คนไทยมาทำงานไม่ให้คนต่างชาติมาทำงานในประเทศไทย <coughs> ไม่ให้คนต่างชาติมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยงานเก็บขยะราคาแพงขึ้นครับ งานสกปรกราคาแพงขึ้นเพราะคนไม่อยากทำงานนะงานหนักราคาแพงขึ้นงานก่อสร้างราคาแพงขึ้นแน่นอน นะและงานสกปรกงานสะอาดราคาแพงขึ้นแน่นอน <coughs> ของประเทศญี่ปุ่นหรือฝรั่งเศสหรืออังกฤษเขาใช้วิธีแบบไหนครับเขาใช้วิธีอย่างเงี้ยเพื่อนฟังดีนะนี่สำคัญมากฝากแชร์ด้วยนะ นี่ก็คือถ้าผมเป็นผู้บริหารประเทศนะครับ จะให้คนต่างชาติมาทำงานต่อเมื่อคนคนนั้นนะฮะเป็นคนสำคัญของประเทศเช่นหมอนะฮะหมอญี่ปุ่นหมอฝรั่งเศสหมออเมริกามาที่ประเทศไทยเป็นหมอที่รักษานะเป็นหมอที่หมอไทยไม่รักษาไม่สามารถรักษาได้อย่างเงี้ยชวนมานะคนที่เขาสามารถพัฒนาประเทศไทยคนที่เขาสามารถพัฒนาหรือช่วยชีวิตคนไทย <coughs> ได้คนอย่างนั้นต้องออกวีซ่าให้เขานะแน่นอนวีซ่าเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะหรือคนอเมริกาเนี่ยมาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะ รัฐบาลจะออกวีซ่า <coughs> จะบอกว่าให้ออกวีซ่าได้เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมต้องเท่าไหร่ คนญี่ปุ่นนะผมจำไม่ได้แล้วผมจ้างลูกน้องผมที่อยู่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นที่มาทำงานเมืองไทยเนี่ยจะต้องออกนะฮะฐานเงินเดือน 50,000 บาทผมจำไม่ได้ 50,000 หรือ 40,000 เป็นอย่างต่ำแล้วเอาเงิน นะสมมติจ่าย 50,000 บาทจะต้องเสียภาษีประมาณ 10% ก็คือ 10-15% ก็คือจะต้องจ่ายภาษีเดือนละ 5,000 บาท เดือนละ 5,000 บาทครบ12 ปีครบ12 เดือน นะเอาเงินฐานภาษีเนี่ยไปโชว์ให้กับตม.คุณรู้จักคำว่าตม.ไหมก็คือศุลกากรนะฮะอันนี้ศุลกากรคนกรมตรวจคนเข้าเมืองนะกรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาจะดูว่าเจ้านายเนี่ยจ่ายเงินค่าภาษีให้กับลูกจ้างที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ขอบคุณแชร์ครับ ประมาณเดือนละกี่ประมาณเดือนละ 5,000 หรือเปล่า5 12 5 60ก็คือเดือนละ 60,000 บาทปีละ 60,000 บาทปีละ 60,000 บาทไม่งั้นนะ <coughs> ก็ไม่สามารถให้คนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ออกวีซ่าให้เขามาทำงานในประเทศไทยได้แต่ถามว่า คนที่ไม่มีความรู้คนต่างชาตินะ ผมไม่บอกประเทศกันแล้วกันคนที่ไม่มีความรู้แล้วมาทำงานเนี่ย <coughs> นั่นคือคนที่มาแย่งงานคนไทยนะผมบอกไว้ก่อนนะฮะเมื่อแย่งงานคนไทยเมื่อไหร่คนไทยจะตกงานครับผมพูดอีกย้ำนะฮะเมื่อคนคนนั้นมาแย่งงานคนไทยคนนั้นจะตกงาน แน่นอนก็ต้องมี balance กันนะฮะคือถ้าประเทศไทยไม่มีใครทำงานเลยก็หางานไม่ได้นะถ้าพูดถึงมุมมองของนายจ้าง เราต้องพูดหลายมุมนะฮะ ผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ผม <coughs> เป็นนายจ้างผมจ้างคนไทยในราคา 15,000 แล้วผมจ้างคนไทย จ้างชาวพม่าหรือชาวลาวขอโทษนะฮะในราคา 13,000 หรือ 10,000 เนี่ยเขาทำงานเต็มที่เขาทำงานมากกว่าคนไทย เข้าใจไหมฮะแต่นี่คือกฎหมายไทยให้คนต่างชาติที่ไม่มีความรู้มาทำงานได้ นั่นหมายถึงนะครับคนต่างชาติที่ไม่มีความรู้มาทำงานได้เกิดอะไรขึ้น ก็สามารถออกวีซ่าได้คนไทยก็ตกงานครับเพราะฉะนั้นงานผมถึงบอกไงว่าซึ่งผมพูดในนี้ว่างานที่มีรายได้สูง นะฮะแต่มีความรู้น้อยอ่ะมันมีแต่ว่ามันอยู่ที่กฎหมายของไทยมาดูต่อครับเพราะเพื่อนเข้าใจหรือยังว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะฮะ <coughs> ต้อง balance กันระหว่างนะฮะ คนนายจ้างก็อยากจ้างคนที่ ให้รายได้ถูกๆนะผมจ้างคนสมมติว่าผมเป็นนายจ้างไม่ผมนะผมเป็นนายจ้างอยู่ในประเทศไทยและเป็นนายจ้างอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นผมมีบริษัทหลายที่นะอาจจ้างคนไทย ในราคา 15,000 แต่จ้าง ชาวพม่าในราคา 13,000 คุณคิดว่าคุณเป็นนายจ้างคุณจะจ้างใครล่ะ ถ้าเขาไม่มีความรู้ว่าผมจ้างคนที่ถูกกว่าอยู่แล้วแล้วขยันกว่าอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น กฎหมายไทยจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะฮะก็ฝากแชร์เพื่อมันจะได้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องยังไงเป็นเรื่องแบบไหนนะถ้าเราไม่เคยรู้คนไทยก็รู้แค่มุมมองของมุมหนึ่งนะฮะแต่ถ้ารู้ประเทศอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นฝรั่งเศสเขาทำงานอยู่ <coughs> นะเพราะฉะนั้นคนที่ผมย้อนกลับมาใหม่ก็คือคนที่นะ ทำอาชีพแยกแยะตัวผู้ตัวเมียของลูกเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ ถ้า คนต่างชาติไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นตกงานไหมตก <laughs> แทนที่จะได้รายได้เนี่ย เดือนละ 200,000 บาทนะฮะกลายเป็นตกงานเลย เพราะฉะนั้นเขาเลยสงวนไม่ให้คนต่างชาติมาทำงานแต่เดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าคนทำงานคนไทยสามารถไปทำงานฝรั่งเศสสามารถไปทำงานที่ญี่ปุ่นได้แบบโดยไม่ต้องมีความรู้นะไม่มี <coughs> ความรู้ก็สามารถได้รายได้สูงเหมือนกันมีรายได้แบบไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูจะเล่าอีกทีนะครับอยู่ในนี้ฝากแชร์ก่อนครับฝากแชร์ครับผมมาเล่าต่องานที่2ครับผมคืองานที่ <coughs> ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ผมย้อนกลับมาใหม่นะคืองานเก็บขยะครับงานเก็บขยะนะฮะ1 ปีสามารถซื้อ Lexus ได้นะ Lexus ก็คือ 4.2 ล้านบาทนะฮะเป็นเงินสดด้วยนะฮะเงินเบนซ์รถเบนซ์ในประเทศไทยขายเบนซ์เล็กๆนะฮะประมาณ1.9 ล้าน1,900,000 บาทนะฮะเล็กซัสที่แพงกว่าอีกคนทำงานเก็บขยะแต่ได้รายได้นะฮะ พอมากกว่าคนทำงานพนักงานเงินเดือนในญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆประเทศไทยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้ากฎหมายของรัฐบาลเขาเป็นอย่างนั้นคือกำหนดไม่ให้ นะฮะคนต่างชาติที่ไม่มีความรู้มาทำงานในประเทศไทย สมมติ <coughs> คนเก็บขยะนะมีประเทศไทยสมมติเก็บขยะได้ 50,000 บาทนะฮะคุณจะไปทำงานไหมหลายคนไปทำงาน แล้วทำงานดีไหมตั้งใจทำงานด้วยแต่ถ้าคนเก็บขยะเป็นคนต่างชาติและสามารถออกวีซ่าให้เขาได้ เขาไม่ให้เงินคุณ 50,000 บาทเขาให้เงินเดือนคุณเขาให้เงินเดือนคนต่างชาตินะฮะขอโทษนะอาจจะเป็นคนที่เขามีรายได้ประเทศที่เขามีเงินค่าเงินที่ต่ำกว่าเช่น ชาวพม่าหรือชาวลาวนะได้เงินเดือนที่น้อยกว่าแล้วก็ขยันกว่านะประเทศไทยขอบคุณที่กดไลค์ครับ <coughs> ขอบคุณที่กดไลค์ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆแล้วแต่กฎหมายนะเรากฎหมายคนที่ออกกฎหมายเขาไม่รู้เรื่องคนต่างชาติเขาไม่รู้เรื่องประเทศต่างชาติเขาก็จะเห็นมุมมองแค่ประเทศไทยเห็นหรือยังฮะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้มุมมองหลายประเทศย่อมได้เปรียบมากกว่าหนึ่งในนั้นผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันและเราคิดว่าคนที่รู้เรื่องต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาของดีๆจากต่างประเทศมาปรับใช้ได้ครับ <coughs> ผมที่กดแชร์นะครับอ่ะมาดูไอ้เก็บขยะเนี่ยนะฮะเขาบอกว่างานเก็บขยะเนี่ยฟังเพลงไปด้วยแล้วคุยกันสบายเลยนะในรถเลยนะฮะแต่ว่าข้อเสียนะจะมีก็คือข้อเสียคือมีแมงสาบวิ่งเข้าไปวิ่งพุ่งผ่านไปแล้วก็มีควันกลิ่นเหม็นเปรี้ยวๆกลิ่นเหม็นนะฮะแล้วก็อาจจะสกปรกนะฮะแต่รายได้ปีละประมาณ7ล้านจนถึง7ล้านกว่าบาท7ล้านเยนต่อปีก็คือ200,000 กว่าบาทต่อปีไม่ใช่7ล้านเท่าไหร่เนี่ย7ล้านคือ2ล้านบาทต่อปีนะฮะ อย่างนั้นเลยนะฮะมาดูข้อต่อไปนี่ข้อที่2นะฮะเงินเก็บ มาดู นะครับ เข้าไปงานอาชีพอีกงานที่สนใจคืองานขับรถใหญ่นะฮะขับรถใหญ่ก็คือนะฮะของญี่ปุ่นก็คือ คนกำลังขาดที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังขาดคนขับรถนะฮะคือการขนของเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็มีการขับรถ ใหญ่นะฮะแล้วก็ข้อเสียนะขับรถใหญ่ก็ได้รายได้ดีเลยนะรายได้ดีเลยนะฮะประมาณ4,500,000 เยนจนถึง7ล้านเยน <coughs> นะฮะก็คือเงินเนี่ย เยอะกว่าพนักงานเงินเดือนคนแรกเริ่มสตาร์ทแรกของญี่ปุ่นเลยนะฮะสตาร์ทแรกของญี่ปุ่นประมาณนะปีนึงประมาณ3ล้านเยนนะ3ล้านเยนก็คือ1ล้านบาทนะ พอทำงานเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ขับรถใหญ่นะฮะประมาณ7ล้านเยน4,500,000 เยนถึง7ล้านเยนเลยก็คือประมาณปีละประมาณ2ล้านบาทนะครับถามว่าโอ้ยถ้า ญี่ปุ่นถ้าไม่ออกกฎหมาย <coughs> บางคุ้มครองคนญี่ปุ่นให้ชาวไทยหรือให้ชาวอะไรก็แล้วแต่มาทำงานในประเทศญี่ปุ่นนะฮะเงินเดือนเดือนละ400,000เดือนละ200,000 บาทปีละ12 12 2 24ก็คือ2ล้าน4นะเงินเดือนเดือนละ200,000ปีละ240,000นะ คุณอยากไปทำงานไหมไม่ได้2 ล้าน 4 240,000นี่2 ล้าน 4ดิปีละ2 ล้าน 4คุณไปทำงานไหม ทำงานนะเพราะฉะนั้นพวกอเมริกา ผมไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่พวกประเทศอังกฤษนะญี่ปุ่นหรือฝรั่งเศสเขาต้องกำหนดงานของเขาไม่ให้คน ของเขาตกงาน <coughs> นี่ก็แต่รัฐบาลต้องดู balance ว่าในช่วงนี้แรงงานคนขาดแรงงานขนาดไหนถ้าขาดแรงงานเยอะเกินไปนะฮะ ก็จะทำให้ประเทศนะพัฒนาได้ช้านะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงครับเอามาดูต่อครับมาดูต่ออีกงานหนึ่งครับอีกงานนึงที่ผมนะ ที่ญี่ปุ่นเขาดีมากเลยนะฮะก็คืองานขับแท็กซี่ driver การขับแท็กซี่นะครับคนที่ขับไม่เก่งเนี่ยนะฮะก็คือหาลูกค้าไม่เก่งเนี่ยจะได้ประมาณ3,500,000 เยนก็คือประมาณ1 ล้านบาทต่อปี นะคนขับเก่งก็คือ10 ล้านเยนก็คือ3 ล้านบาทต่อปีคนเก่งนะฮะ คนที่ทำขับแท็กซี่มาจากไหนครับคือคนที่แบบว่าขี้เกียจคุยกับคนอื่นนะฮะไม่ค่อยอยู่กับคนอื่นอยู่กับสังคมไม่ได้หรือติดหนี้หรือนะฮะ มันถูกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาทำงานแบบนี้ได้ อ่ะถามว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยนะฮะ ของประเทศไทยเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะฮะผมเห็นว่าคนที่ขับอาชีพ <coughs> ขับแท็กซี่อาชีพของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ขึ้นค่า ขับรถมานานแล้วนะ ฮะผมเข้าใจเหมือนกันของคนขับแท็กซี่บางที่นะเวลาเขาไปเนี่ยบางทีเขา เวลาผมจ้างเขาเนี่ยนะฮะให้ไปสุวรรณภูมิหรือไปที่ไกลๆเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่ไปกันเพื่อนๆเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าไปเขากลับมากับมันไม่คุ้มไงเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้อาจจะลำบากแล้วนะการขับแท็กซี่อาจจะต้องเพิ่มเงินให้เขาแล้วอะในปัจจุบันนี้ผมเข้าใจผู้บริโภคและผู้บริหารนะอาจจะคล้ายกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกเช่นกันอีกข้อนึง ครับ อีกอันนึงครับอีกอันนึงนะฮะที่น่าสนใจกันก็คือ อาชีพของการทดลองคุณจะต้องเป็นตัวหนูทดลอง อาชีพนี้เป็นอาชีพได้เงินวันละ 380,000 เยน 380,000 เยนคือได้วันละ 100,000 กว่าบาท อาชีพไหนที่ได้ <laughs> ได้ค่าตอบแทนวันละ 100,000 กว่าบาท 120,000 บาท วันละนะไม่ใช่เดือนละนะ อาชีพอะไรเพื่อนๆรู้ไหมฮะ <coughs> อาชีพให้เราเป็นหนูทดลองนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าประเทศ แต่เขาคงกำหนดนะแต่ถ้าประเทศไทยเปลี่ยนกฎหมายนะฮะถ้าเป็นผมเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยผมอาจจะมีการพิจารณาดูว่าคุณจะเปลี่ยนไหมนะ balance กันต้องดู balance กันให้ละเอียดว่าตอนนี้ประเทศไทยขาดคนขาดแรงงานขนาดไหนควรจะเอาคนต่างชาติเข้ามาเยอะขนาดไหนมีโควต้าในการเอาคนต่างชาติมาไม่ใช่เอามาเท่าที่เอามาได้เขาเอามาไหลมาเทมาจนคนไทยตกงาน นะต้องมาดูว่าโควต้าปีหนึ่งยาวมาเยอะเกินเท่าไหร่ของญี่ปุ่นมีแน่นอน <coughs> นะแล้วเกี่ยวกับเรื่องคนไทยเนี่ยสามารถไปอยู่ญี่ปุ่นได้ไหมผมจึงบอกนะไปได้โดยเฉพาะนะฮะมีอยู่3อย่างนะฮะมี3-4อย่างก็คือนะฮะ1ไปทำงานเป็นนะคนทำงานใน ญี่ปุ่นเนี่ยจะเปิดโอกาสให้คนไทยหรือคนต่างชาติมาทำงานได้นะของต่างประเทศก็เหมือนกันหลายที่นะ โดยการเป็นพนักงานฝึกงานครับ เขาใช้วิธีแบบนี้เป็นแค่ gray zone gray zone ก็คือไม่ได้ดำไม่ได้ขาวนะเป็น gray gray ก็คือสีเทาธุรกิจสีเทาก็คือให้มาเหมือนกับมาฝึกงานเป็นคนทำงานในโรงงาน ทำงานในการเกษตรเหมือนกับว่าให้กลับไปแล้วมาฝึกที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วกลับมาแล้วสามารถมีอาชีพมาทำงานต่อในประเทศไทยได้ประมาณนั้น <coughs> นะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องบริบาลเพื่อรู้จักคำว่าบริบาลไหมฮะ อันนี้กำลังฮิตเลยนะรายได้ดีด้วยน่าจะประมาณ เดือนละ100,000 บาทเลยนะคุณทำงานได้เดือนละ100,000 บาทเลยผมกำลังรณรงค์เรื่องนี้อยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่มีคนชราผมเปิดบ้านพักคนชราอยู่ <coughs> ในประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วคนชราคนดูแลคนชราเนี่ยรายได้สูงมากนะรายได้สูงมากนะลูกน้องผมเนี่ยผมจ่ายเนี่ยเป็นแสนนะฮะ หลายหลายคนนะฮะมีพนักงานอยู่แค่บ้านพักคนชราผมมีพนักงานอยู่30กว่าคนนะเพื่อนดูคุณคิดดูเลยผมจ่ายคนนะคนละ200,000เนี่ย12 3 6อ่ะ6 ล้านกว่าเยนนะ <coughs> ต่อเดือนนะต่อเดือนนะ ค่าที่ผมจ่ายให้พนักงานของผมเนี่ย6 ล้านนะฮะแล้วผมมีอยู่10บริษัทเนี่ยผมคิดดูเท่าไหร่แล้วเป็นไงฮะถ้าผมเป็นไม่ได้ผมเป็นนายจ้างผมก็อยากจะจ้างคน ที่มีรายได้ที่ไม่ต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นนะฮะ อยากให้ชาวไทยไปแล้วชาวไทยไปได้ไหมไปได้ครับ ไปยังไงฮะ มันจะมีช่องพิเศษก็คือถ้าคุณฝึกภาษาญี่ปุ่น พูดภาษาญี่ปุ่นได้ N4 นะฮะ แล้วมาฝึกเกี่ยวกับเรื่องการดูแลคนชราเนี่ยคุณจะได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ5 ปีถึง10 ปีเลยนะเดือนหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งประมาณ 200,000 กับ150,000หรือ 200,000 กว่าบาทนะฮะ รายได้ดีมากนะฮะ หนึ่งครับที่บอกก็คือนะรายได้เกี่ยวกับเรื่องบริบาลนะครับคุณเป็นบริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นคุณเป็นทำงานในโรงงานนะฮะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเนี่ย3อย่างนะฮะที่ผมเคย on air ไปแล้วคุณล็อกก็เคยทำนะครับ <coughs> นะฮะเป็นทำงานให้ถูกกฎหมายแล้วทำให้แบบว่ายืดอกเลยเพื่อคุณได้แฟนที่ญี่ปุ่นนะครับและงานหนึ่งที่ผมคือลืมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คืองานทำตัวเป็นหนูทดลองเกี่ยวกับเรื่องนะครับมันจะมีวันหนึ่งได้100,000 บาทนะ120,000 บาทนะ380,000 เยน นะก็คือแสนกว่าบาทเลย คือแบบว่าเอาตัวเราไปทดลองอ่ะมันจะมีงานหนักงานเบาความอันตรายน้อยความอันตรายมากนะ อย่าเป็น บริษัทเขาทดลองเรื่องสิวนะมาดูว่าสิวเนี่ยมันมีสิวเยอะมันสิวน้อยนะฮะ นี่คือมาทดลองเราเป็นหนูทดลองครับแต่มันก็อันตรายน้อยอันตรายมากคือสิวมีผลข้างเคียงไหมกลัวเดี๋ยวผิวอ่ะนะฮะมันจะ ด่างดำหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยมาทดลองนะแต่ถ้าอันตรายน้อยเขามีประกันให้อยู่แล้วนะถ้าอันตรายน้อยก็จะมีรายได้น้อยเนี่ยได้วันละประมาณ10,000 บาท 10,000 บาทนะ10,000 บาทก็ถือว่าแพงของคนญี่ปุ่นนะ ถ้าวันละ10,000 บาทนะเท่าไหร่อะ30 วันก็คือ30,000 300,000 บาทเนาะ แล้วถ้ามีการแบบตรวจเรื่องอะไรการลดน้ำหนักเนี่ยเพื่อนๆลองไป search อินเทอร์เน็ตดูนะ แต่เป็นเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นงานที่สำคัญอีกงานก็คือเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนัก ไม่ลดน้ำหนักเป็นหนูทดลองเราเป็นหนูทดลองถ้างานยากที่ไหนเป็นหนูทดลองฉีดวัคซีนอันตรายเงี้ยฉีดวัคซีนโควิดฉันจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้คือรับจ้าง แต่บางคนมีอย่างเงี้ยฉันยอมได้เพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลฉันยอมได้มีอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆบางคนไม่ยอมก็ไม่เป็นไรไม่มันเป็นอิสระเสรีอยู่แล้วนะฮะบางคนบอกโอ้โหขอลองสักสองตั้งนะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสน10 เดือนก็1 ล้านบาทแล้วนะมีบางคนแบบนี้ นะฮะ หลายประเทศมีอย่างนี้ด้วยนะเป็นทหารรับจ้างทหารรับจ้างไปสู้รบกับเขาเนี่ยก็รายได้ก็ดีอยู่นะฮะ แต่มันต้องเปรียบเทียบเรื่องความอันตรายความเสี่ยงนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมก็เล่าก็คือว่ามันอยู่ที่วีซ่าของเรานะวีซ่าประเทศนั้นเขาให้คนต่างชาติมาทดลองหรือเปล่าอาจจะไม่ให้เพราะอะไรถ้าไม่ให้คนต่างชาติเพราะว่าเขาต้องกำหนด ว่าเขาอะคนญี่ปุ่นจะตกงานหรือเปล่าคนฝรั่งคนฝรั่งเศสคนอังกฤษจะตกงานหรือเปล่านะครับเป็นอย่างนั้นครับ ก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆนะครับว่ารัฐบาลของประเทศเราเนี่ยนะฮะจะกำหนดเรื่อง ให้คนต่างชาติมีโควต้าเข้ามาทำงานเยอะหรือน้อยขนาดไหนไม่งั้นถ้าให้เข้ามาโดยอิสระเสรีโดยคนนายจ้างบอกฉันโอเคออกวีซ่าให้ได้มาทุกคนคนไทยที่ไม่มีความรู้จะตกงานในประเทศไทยปัจจุบันนี้คนที่ไม่มีความรู้จะตกงานนะฮะ แล้วก็ถูกกดราคาถูกกดราคาไปเรื่อยๆถูกกดราคาไปเรื่อยๆ ผมพูดใหม่คนเก็บขยะที่ญี่ปุ่นได้ เดือนละ ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาทนะฮะคน ดูเรื่อง แยกเพศ ของ ลูกเจี๊ยบ นะฮะได้เดือนละ 200,000 บาทนะฮะทั้งนี้นั้นไม่ใช่คนต่างชาติต้องเป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันเพราะเขาไม่ออกวีซ่าให้คนต่างชาติ เพราะคนญี่ปุ่นจะได้สงวนลิขสิทธิ์ให้คนญี่ปุ่นได้ทำงานต่อนะยกเว้นญี่ปุ่นจะให้ออกวีซ่าสำหรับคนที่นะฮะ ผมพูดไปพูดมาเพราะอะไรต้องการให้คนที่มาไลฟ์สดได้ฟังนะครับ ยกเว้นคนที่นะฮะมีความรู้พิเศษที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศญี่ปุ่นเขาจะออกวีซ่าให้นะแล้วคนไทยมีงานคือไปเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นผมพูดนะครับไปเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นถ้าใครสนใจนะครับมาเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นผมช่วยปรึกษาได้นะครับเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นทำการตลาดดีๆนะฮะคุณได้วีซ่าเพราะอะไรผมออกวีซ่าพ่อผมเป็นคนไทยแม่ผมเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะผมให้พ่อผมเนี่ยนะฮะ วันนั้นเขาป่วยเขาไม่สบายนะผมสามารถออกวีซ่าให้เขาเป็นพนักงานเงินเดือนบริษัทผมได้นะเพราะนั้นพอได้เป็นพนักงานเงินเดือนจะได้บำเหน็จจะได้บำนาญและจะได้ค่ารักษานะวันนั้นพ่อผมสมัยก่อนนะป่วยไม่สบายนะฮะอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ เคยรักษาในโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทย2 วันนะ ปาไปล้านหนึ่ง2 วันปาไปล้านหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นครึ่งปีนะฮะ อยู่ในครึ่งปีเลยนะนอนกินอยู่ในโรงพยาบาลกินอยู่นะครึ่งปีเสียไปแค่200,000นั่นเจ๋งไหมฮะ <coughs> นะก็คือถ้าคุณได้มีโอกาสได้อยู่ญี่ปุ่นประเทศงามๆประเทศสวยๆและทำเปิดร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคุณมีการตลาดที่ดีนะคุณมีโอกาสอยู่รอดและรายได้ดีด้วยเปิดเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะฮะ นั่นแหละครับแล้วมีช่องทางอะไรต่างๆผมจะมาเล่าอีกนะฝากกดไลค์กดแชร์เพราะอะไรครับเพื่อนๆจะได้ไอเดียใหม่ๆคือขุมทรัพย์ที่คนยังไม่เคยไปขุดข้อมูลใหม่ๆที่คุณยังไม่รู้ก็คือความรู้น้อยนะแต่รายได้สูงมันมาจาก ถ้าใครรู้เยอะเขาจะเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะแย่งกันใช่ไหมฮะแต่คนที่รู้เยอะคนที่รู้น้อยแต่รู้ก่อนน่ะคุณก็นะฮะก็มีโอกาส ได้งานดีๆเข้ามาครับโอเคผมมีเวลาน้อยแล้วเดี๋ยวมีงานอะไรอีกนะ งานเก็บขยะใช่ไหม งานขับแท็กซี่ญี่ปุ่นใช่ไหม งานขับรถใหญ่อะไรต่างๆนี้ครับแล้วก็งานทำตัวเป็นหนูทดลองครับว่า <laughs> ได้รายได้ดีมากได้วันละแสนเนี่ยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะเพจนี้เป็นเพจที่ทำให้เพื่อนมีไอเดียที่ดีขึ้นมีความรู้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้ดีขึ้นนะครับเพราะรายได้ถ้าคุณมีเยอะคุณเอาไปซื้อของนะฮะ จับจ่ายใช้สอยเงินนี่ก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นต่อคุณมีเงินเยอะก็สามารถให้ลูกไปเรียนที่สูงๆได้คุณมีเงินเยอะก็ให้เอาเงินไป นะฮะรักษาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้โอกาสได้มากกว่าครับโอเคแล้วเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ